ไปพบกันเลยนะครับกับโพก้าซังหรือยัยซังของเรานั่นเอง โอ้โห มาแล้วฮะ นี่ครับ โอ้โหนี่มาด้วยความแบบสนุกสนาน energy แล้วเหลือแล้วแล้วคือจับปลามาด้วยนะฮะ มาแล้วครับมาแล้วฮะ ว้าว ส่งเสียงกับยัยซังของเราด้วย โอเค อ่ะ มาตอนนี้มากันครบแล้วโทมี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตขยับโอ้โหนะครับตอนนี้ <laughs> โพก้าซังโพก้าซังเบียดพี่อาร์ตหล่นลงไปเลยเอาเขาเจอเขาทักทายเขาทักทายกันเขาทักทายกันโอเคเขาทักทายกันนี่ได้เลยได้เลยฮะทักทายเลยฮะอ๋ออ๋ออะไรอะ อะไรอะ ยังไงกันอ๋อ ยังไงกันนะฮะอ๋อเขาเขามีของมาฝาก อ๋อคุณโพก้าซังก็คือเก็บปลามาให้โทมี่อ๋อใช่ไหม อ้าวไม่ใช่เหรอฮะแล้วอันนี้ปลาของใครกันเนี่ย
จะเอามาถือเฉย
เอาเอามาถือเฉยๆโอเคมาได้เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวพี่อาร์ตขอให้ทั้งสองคนขยับขึ้นหน้าสองก้าวครับขยับขึ้นหน้าสองก้าวปึ๊บปึ๊บเอาปลาหล่นซะแล้วปลาหล่นซะแล้วเอาล่ะมาทุกคนขอเสียงปรบมือหน่อยครับให้กับน้องโทมี่นะครับแล้วก็โพก้าซังของเราด้วยสองโพสต์แล้วกัน อ่ะเริ่มจากโพสต์ที่หนึ่งเลยหนึ่งสองสาม อ่า นี่นะครับโอ้โห โพสต์คู่แบบนี้เลยนี่ อือหืออือหือ น่ารักมากอ่ะขอดูท่าที่สองครับท่าที่สองท่าที่สอง ยังไงฮะ ยังไงครับอย่าอ๋อไปแอบอยู่ด้านหลังแอบอยู่ด้านหลังนะครับอ๋อ นี่อ๋อน่ารักโอเคนะครับเอางี้เอางี้นะครับเสิร์ฟไปแล้วสองท่า โพก้าซัง โอ้โหหมุนตัวโชว์ด้วยในฐานะที่เราอะออกงานบ่อยนะครับนิดนึงแล้วก็เป็นดาราเด็ก หนึ่งร้อยเค แล้วด้วยตอนนี้นะครับ โพก้าซังขอหนึ่งท่าวันนี้นะครับอยากให้แบบ ชวนชวนโทมี่เขาโพสต์นิดหนึ่งขอท่าเด็ดๆหนึ่งท่าได้ไหม
ได้ได้เลยฮะ
อ่า ได้เลยใช่ไหมมาอ่าเดี๋ยวขออนุญาตโทมี่ขยับไปหน้าอีกสักสองก้าวนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคด้านนี้ต้องขยับหน้าด้านนี้ต้องชวนถอยหลังทุกทีเลยนะครับโพก้าซังเนี่ยโอเคขอหนึ่งท่าจะเป็นท่าประมาณไหนฮะ จะได้บอกโทมี่ก่อนจะได้จะเป็นท่าประมาณไหน
เอาเป็นท่าดอกไม้ เอาเอาไว้กับทางซ้ายแล้วก็ขวาไว้
เป็นท่าดอกไม้ มือต้องทำยังไงนะ อ๋อ เอามือจับที่ประมาณแก้มแก้มตัวเองใช่ไหม
แล้วก็แล้วแล้วก็เอียง หัวนิดหน่อย
ต้องเอียงซ้ายหรือเอียงขวาครับ อ๋อเอียงซ้ายเอียงซ้ายแบบนี้นะครับมาโทมี่ลองดูนะครับโพสเป็นท่าดอกไม้เนาะเอามือ
แล้วแล้วก็ยกขาอีกข้างหนึ่ง
ยังไม่จบเลยครับเนี่ยต้องลดขาไปข้างหนึ่งด้วยไหนดูซิ อ๋อแล้วยกขาหนึ่งข้าง โทมี่สู้นะลูกนะครับพี่เป็นกำลังใจให้โอเคน่าจะพอได้อยู่เอามือเอามือเอามือมามาจับที่แก้มอ่าแล้วก็เอียงเอียงคอเอียงหัวด้านซ้ายแล้วก็ยกขาหนึ่งข้างได้ไหม ได้นะโอเคหนึ่งสองสามมาฮึบอ่า โอ้โหดูฮะสุดยอดนะครับสุดยอดนี่เออ ฮึบฮึบอ่ะเก็บภาพเก็บภาพไปได้เลยฮะโอเค อ่ะน่ารักมากขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้โหน่ารักจังเลย นี่โอ้โห น่ารักมากนะครับนี่แหละครับความสดใสแบบนี้นะฮะน้องโทมี่ของเราเป็นมาสคอตแรกของดอยคำเลยนะครับแล้วก็เปิดตัวที่นี่เป็นครั้งแรกด้วยนะครับวันนี้นอกจากมาเสิร์ฟความสดใสกับทุกคนแล้วยังชวนเพื่อนมาด้วยนะครับโอ้โหนี่ อ่า นี่ฮะ นี่อื้อหืออื้อหือ ฮึบมาอ่ะสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วมาเลย ฮึบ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  อ่า โอเคขอเสียงปรบมือหน่อยครับให้กับโทมี่และโพก้าซังนะครับผมเอาล่ะโอ้โหเรียกว่าเสิร์ฟความสดใสความน่ารักให้กับเพื่อนๆทุกคนได้อย่างเต็มที่เลยนะครับก่อนจะลงจากเวทีนี้ไปสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวให้ทั้งโทมี่นะครับแล้วก็ จะว่าไปเคมีเขาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย จะว่าไปจะว่าไปเออ <laughs> เคมีเขาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเค อ่ะดังนั้นโทมี่ครับโพก้าซังอยากให้แบบว่าส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บเอาแบบใหญ่ๆเลยให้กับทุกๆคนในวันนี้ที่มาร่วมงานโอเคไหมอ่าโอเคพร้อมแล้วจัดไป นี่ อ่า โอ้โหน่ารักมากนะครับ เออยังไงอะยังไงอะ ยังไงอะอ่าโอเคเอาละครับเรียบร้อยครับขอบคุณน้องโทมี่แล้วก็โพก้าซังด้วยนะครับขอบคุณนะขอบคุณด้วยนะครับน่ารักมากโทมี่โพก้าซังนะโทมี่โพก้าซังเออโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณน้องโทมี่ครับขอบคุณโพก้าซังด้วยนะ โอเคครับน่ารักมากเอาล่ะเดี๋ยวให้ลงไปพักผ่อนด้านล่างก่อนนะครับนี่นะครับน้องโทมี่ของเราซึ่งเป็นมาสคอตแรกนะครับของทางดอยคำที่จะมาเสิร์ฟความสดใสความน่ารักนะฮะความเฟรชชี่แบบนี้ให้กับทุกๆคนนะครับพบเจอกันก็จะมีแต่รอยยิ้มเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเอาล่ะนะครับผ่านไปนะสำหรับน้องโทมี่แล้วก็โพก้าซังนะฮะแต่ว่าช่วงต่อไปครับทุกท่านครับเราจะเข้าสู่หนึ่งช่วงสำคัญเลยครับเพราะว่าเราจะมาร่วมพูดคุยนะครับในแคมเปญนี้ครับกับ Drink to